ก็ถ้าได้บูพูบูมพูคือต้องเล่นชีชี่ก็ ก็เล่นชีชี่ก่อนเพื่อเอาบูมพูแล้วเกมหน้าก็ก็ใส่บูมพูก็เล่นแค่สองเกมอ่ะปกติต้องเล่นแค่ต้องเล่นสามใช่ไหม หนึ่งปลดล็อกสองพูสามอันนี้อันนี้เราเล่นหนึ่งเกมเพื่อรับ quest พูบูมมาเดียวกับปีที่แล้วใช่ไหมใช่ครับใช่ครับมันมาทุกปีอยู่แล้วอันที่เดินแล้วเป็นสีลุงเดินสีลุงมันเป็นที่ไอคอนครับไม่ได้เป็นที่บูมเนี่ยผมใส่ไอคอนมานะ อ้าวทำไมไม่ลุงให้อะ อันนี้นี่ทำไมคนนี้ลุงอะ นั่นนั่นนั่นน่ะโอวิกมันเดินแล้วมันลุงอะแล้วทำไมเราเดินแล้วเราไม่ลุงอะผมใส่ไอคอนมาแล้วนี่เอาเป็นที่บูมเหรอไม่ได้เป็นที่ที่ไอคอนเหรอ ผมคิดว่าเป็นที่ไอคอนมาโดยตลอดเลยไอที่เดินแล้วเป็นลุงลุงอะ มีตัวอะไรฮิตในนี้บ้างครับไม่อะไรตลกตลกอยู่ Rapid Fire ไม่มีใครเก่ง Rapid Fire ก็มีแค่ Shaco ที่เหลือ ยุดเล็ด Shaco ปะ Shaco ปะ Shaco ปะไม่เคยเล่น Shaco เลย
NaKaMa にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ ไลน์ จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop ไปครับไอ้ Shaco ตีไก่มันต้องมันต้องใส่หมวกไหมวะผมไม่รู้ว่ามันต้องใส่หมวกเปล่า Shaco เหรอ อ่าก็ ผมได้เล่น Shaco ละ มาดิ มา โดนกู จะตีให้สุดลูกหูลูกตาใครเขาใช้ scope weapon กันเหลือกุนซูอ่ะเหลือกุนซูก๊อตเลยต้องใส่หมวกครับฝนตกบ่อยเดี๋ยวเป็นหวัดโอเค ตีข้ามบ่อสวัสดีครับผมคือ Shaco ปาบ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 ขอให้ขอ Shaco ลัดขอ Shaco ลัดคนหนึ่งอย่าลัดคนหนึ่งอย่าลัด นี่หนอหนอสามตัวคนหนึ่งห้ามลัด เออไม่มีตัวลงลงเทียบไปก็ได้ไอเทมมาแล้วเหลืออะไรครับ เหลือสิ่งที่ยากที่สุดนะครับสิ่งที่โคโอ้โหเอาแต่เราเล่น Shaco สามใช่ไหมอ่ามาแล้ว มอร์กาน่าไบติ้งจูไอ้คนนี้หยิบแบชชั่นมามาเล่นมอร์กาน่าปะเนี่ยเหลือดุบจับตีเข้าไปแจ๊ะคนดูแล้วถ้าใส่หมวกอ่ะใส่หมวกคือมันกระโดดไปไหมอ่ะที่ผมไม่เคยเล่น Shaco ตีไก่แล้วใส่หมวกอ่ะมันก็กระโดดไปอยู่ดีป่ะ ถ้างั้นมันก็คือห้ามใส่หมวกป่ะมีใครเคยเล่น Shaco ตีไกลบ้างคือมันห้ามใส่หมวกใช่ไหมเพราะใส่หมวกมันจะ warp อะ warp ไปด้านหลังศัตรูที่มีพลังชีวิตน้อยสุดในระยะสามช่องคือมัน warp ไปหาศัตรูหรือว่ามัน warp อยู่กับที่นั่นคือสิ่งที่ผมอยากรู้คำถามคือมัน warp ไปไหน มีใครพอจะทราบไหม สิ่งที่ NaKaMa เรียกว่ายากมากๆจริงครับ จริงครับจริงครับ ยากจัดแบบนี้ Shaco last ไปกี่ตัวละ last ไปแล้วเจ็ดตัว ก็คือ last อยู่คนเดียว เก่งมาก Shaco มันว่าไปด้านหลังผมเคยเล่น เท่ากับว่าเราต้องไม่ใส่หมวกใช่ไหม ถ้าใส่จะกระโดดครับ ต่อให้ต่อให้ตีไกลโอเค งั้นเราไม่ใส่หมวก งั้นเราไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่น Syndicate หรือถ้าเล่น Syndicate ก็อย่าใส่หมวก Shaco งั้น game plan ก็มีแค่ Slayer หกจบจบสบายสบาย ตีเข้าไป โอ้ย ใส่หมวกดาเลียสเอาจอกเกาะ ใส่หมวกใครก็ได้ที่ไม่ใช่ Shaco กุนซูกุนซู เราเหลือแค่กุนซูธนูธนู Shaco ด้วย ขอหน่อย ขอเฮอะ เวียดนาม ยิ้มแล้วเนี่ย ผมยิ้มรอแล้วเนี่ย เอ๊ะได้แล้วโดนกูโดนกู ได้แล้วของครบแล้วนะครับ ได้กุนซูมี lapis มี sniper focus เหลือปั้นมุนโดให้ถึกๆอ่ะ เหลือปั้นรุ่นพี่มุนโดให้มันถึกๆทำไมมันไม่มีบุยเซอร์มายืนกับมุนโดเลยวะเนี่ย เราลาดไปสิบเอ็ดตัว อยากเฮ้ยผมอยากรู้ว่ามันลาดได้ถึงร้อยตัวป่ะ แผนปั้น Shaco ครับสโกเอ้ยเอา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 มันมันมันไม่มันลงไม่สุดมันลงไม่สุด มานี่มานี่ มานี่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  นายมัน Shaco ลวงไม่สุดมาตีเข้าไป ตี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  ดาวพื้นโชว์ดาวพื้นโชว์คือไงผมต้องเสียตังค์สามบาทเพื่อซื้อบูเซอร์เลย ไม่ก็ขายอันนี้ซื้ออันนี้นี่ก็ได้ น่าจะยังชนะอยู่ Shaco ตีไก่คนหนึ่งเขาต้องใช้ Augment Scope Weapon เพื่อเล่น Shaco นะครับเราหยิบเรามี Artifact สองอัน <laughs> เพื่อเสมือน Scope Weapon จ้ะจ้ะจ้ะ โอ้ยแยกล่างแบบนี้เก็บ stack อิ่มๆนะครับใช่ไหม สิบห้า สิบหกได้สิบแปดละ สิบเก้าโอ้โห ผมชอบเลยตัวละครแยกล่างอ่ะ <laughs> ยี่สิบเอ็ดแล้วเก็บ stack อิ่มๆมีดผมตีห้าช่องมีดคุณตีช่องเดียวครับเราไม่เหมือนกัน <laughs> ผมสตาร์ทกี่ช่องวะสตาร์ทสามปะเอ๊ะหรือสี่วะสตาร์ทสี่แล้วสตาร์ทสี่แต่ถ้าฆ่าได้เราก็เพิ่มระยะโจมตีไปเรื่อยๆก็ดูมันต้อง hyper roll ปะจริงตามหลักสูตรแล้วมันควร hyper roll ใช่ปะขอความเห็นนะครับ hyper roll แปลว่า เอ้ยจริงตามหลักสูตรมันควร hyper roll นะครับเพราะว่า Shaco ยิ่งสามดาวไวยิ่งยิ่ง strong คนนั้นเอ้ยเก็บลูกแก้ว ถ้าช่องอื่นตอบว่าใช่ช่องพี่อย่าเลย โอ้ เอาจริงมันควรไฮนะเว้ย ไม่เจอเลยอ่ะเชื่อเราไม่กล้าโลด้วยกู คนนี้เขาเล่นจริงๆหรอผมว่าคนนี้เวลสี่ ผมไม่รู้ว่าคนนี้เล่นจริงหรือเปล่าไม่ได้ไฮด้วยเนี่ยไม่ได้ hyper roll ด้วย ถ้า Shaco ผมมีหกหรือเจ็ดตัวผม hyper roll อยู่แต่ Shaco ผมน้อยอ่ะมีอยู่ห้าตัวเองเก็บ stack ดีมาผมมีดูดเลือดอยู่ใน เอ่อ trade โอ้ยไอ้นี่มันไปจบใครวะเนี่ยเซรีเอาวะ คุณซูฟิกเกอร์เบดคาเคน หยิบดุบให้ไวเลย ผมหยิบดุบให้ไว
I hear innocent cry.
อ่าอย่างเงี้ยเราจะใส่หมวกไอ้นี่ได้ ไม่ใครวะ เจ โฟ เซนนา โอเคเขาเล่นเว้ยเขาเล่นคนดู เขาเล่น เขาเล่นครับเอ้ยผมอยากลองอ่ะคือมันกระโดดไปอยู่แล้วใช่ป่ะเดี๋ยวขอขอลอง test รอบหนึ่งเอ้ยแต่เซนนาไม่ได้ซื้อล็อกไว้ก็ได้ มันกระโดดอยู่แล้วใช่ไหมขอดูหน่อยก็คือก็คือไม่มีประโยชน์ถ้าเกิดเล่นแบบตีไกลเออนี่ไงโอเค ก็คือไม่มีประโยชน์เราต้องไม่ใส่หมวกนั่นแหละถูกแล้ว เอาหมวกออกไป จ้ะจ้ะ <laughs> เฮ้ยตลกอะ <laughs> ตีไกลแต่กูกระโดดนี่โอ้โหกระโดดอย่างไกลเอ้าไปไหนละโอ้แม่งโดนมุนโด เอาขวานฟาดหัวแตกไปละ
Light becomes hope.
Life become hope ถ้างั้นผมไม่เล่น ไม่ไม่เล่นหมวกเลยแล้วกัน
Light becomes
ไม่เล่นหมวกเลยน่าจะ ดูเป็นตัวเลือกที่ง่ายกว่านะครับแล้ว win con ผมก็คือมุนโดสามกับ เอ็กโคสามเอ้ยมุนโดสามกับ Shaco สามเอ็กโคคือใครวะเรื่องจริงที่พี่ใช้คือคิคิใช่ไหมครับใช่ครับ ผมทำ quest อะมันมี quest ให้ใช้คิคินี่ reroll ทั้งล็อบบี้อะกูดูแล้วไอ้นี่ขาดมอร์กานาตัวหนึ่ง ส่งแล้ว reroll ทั้งล็อบบี้นะครับ เมื่อเริ่มต้นด้วย artifact ทุกอย่างก็เกินควบคุมเอ้ยเออมาผมมาผมล็อกร้านค้าอ้าวชิบหาย ไม่ทันแล้วขอบคุณที่เตือนครับไม่มีของไอ้นี่เลยวะหยิบมันก่อนก็ได้นะครับ หาเจาะเกาะให้เซนนาไอ้นี่ไม่โล ไอ้นี่โล ที เอฟ ไอ้นี่ไม่โลเอ้ยโลนี่หว่าโลพกเมา เวลาเราล็อกแล้วเวลาเราก็คือมันล็อกถาวรเหรออ๋อเออมันล็อกถาวรต้องมากดปลดล็อกด้วยขาใครนะ ขา เจ โฟ กับซานีเจ็ต
Got a whole lot of ugly on my side.
ผมโลเวลอะไรวะ เหนื่อยวะ ใช่กูโลเวลอะไร เราโลเวลอะไรนะครับ อะไร เราลาสเราลาสไปสามสิบเจ็ดคนละไอ Shaco ที่เล่นเหมือนเราเดี๋ยวผมไปดูเขาลาสไปกี่ตัวละนี่เราสังหารไปสามสิบเจ็ด ไอ้นี้สิบแปด
I love a challenge.
ลงนี้ไปก็ยังไม่คุ้มปะต้องลง เจอเพิ่มเลยนี่คือสาเหตุที่พี่ไม่ควร hyper roll ไม่เกี่ยวอ่ะดวงผมส้นตีนแค่นั้นเองเอา Shaco ตีผิดตัวนะ <laughs> ก็ให้มันรู้นะครับว่า Shaco ดาบล้วงกับ Shaco ตีไกลสองอันอะไรมันโหดกว่ากัน ขอยาเลยละกัน ขอยาเลยละกันทิมหายไปเลยเพื่อนมาดิคนนี้ Shaco เยอะกว่าเราเลย อ่ะจริงๆ Shaco Shaco สามแล้วนะเนี่ยเพราะเดี๋ยวผมได้ดูเป็นอันหนึ่งแต่มุนโดไม่ใกล้เลยอะมันมีคนเล่นมุนโดด้วยอะคนเนี้ยหรือว่าเราไม่สนวะ Shaco สามตัวเดียวนะถ้างั้นนะมุนโดไม่ใกล้เลยอะมันไกลมากเลยมุนโดอะ อะไรมุนโดเพิ่ม เนี่ยมันขาดสองอะมุนโดขาดสองแล้วผมดุบผมจะได้ดุบอีกอันหนึ่งมุนโดมาสองให้ได้ไหม
I hear the innocent
รุ่น
cry out.
พี่มุนโดนี่สามไปแล้วอะ คนนั้นก็ Shaco สามไปแล้ว ยังไม่เจอเลยว่ะอ่า ผมแท้งเหรอเหลือแต่โพวอล ซัดมัน Shaco ไอ้นี่คอกเมาสาม ชอบคาเคนเซเลเยอร์ไหมก็ดีครับจะได้ เอ ดี เรื่อยๆรอบหน้าผมได้ดูมาเพิ่มมาใช่ไหมอยากได้ Shaco หนึ่งกับมุนโดสองอ่ะ <laughs> ใช่ ลองเฮอ เอ้ย เหมือนผมจะต้องหยิบขวาว่ะขอดูซ้ายก่อน เนี่ย Shaco เอ้ยงั้น Shaco สามโดยที่โอเค แล้วเราได้มุนโดใช่ไหมครับนี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอเคมุนโดสามละสวย สวยครับสวยครับ เซตนินจามารอเราด้วย สวยครับเซตนินจามารอ แล้วก็ขึ้นไปเลยนะ เพื่อ power spike แบม เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ นี่ power spike พร้อมเล่นครับมา พอจบแล้ว มานี่ไอ้มุนโดสาม ตีมันตีมันมา ตายไปสองตัว ตายสามไอ้มุนโดตัวนี้ต้องรีบตีก่อนที่มันจะติด Talisman of Ascension ชิบหายละ ติดไม่ติดไม่ทันนะดิ Talisman อะติดไม่ทันผม <laughs> ติดไม่ทันผม Talisman คุณอะเราสังหารไปสี่สิบเก้าตัวนะครับเรามาดูเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมชะตากรรมกันคุณแค่ยี่สิบสี่ตัว คุณมันแค่ยี่สิบสี่ตัวพอดีผมมันสี่สิบเก้าไปเด ตัวเลขคนละรุ่นนะครับยี่สิบสี่กับสี่สิบเก้าเท่าที่ดูตรงนี้เท่าที่ผมดูผมอยากหา สปิริตให้มุนโดแล้วก็ไอ้นี่จอเกาะมาโลบังอะไรไม่ไม่สนตีเข้าไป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 เราแค่ทีละพันอะหนึ่ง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 ศูนย์สองอะมาดิตีตีตี <laughs> สนุกเว้ย <laughs> เท่าไหร่ละเท่าไหร่ละห้าสิบสองละ เอาร้อยหนึ่ง Shaco นายทำได้ฉันเชื่อเหลือเกินดุ๊บผมยังเก็บไว้เผื่อวัวหรือเวนนะหรือไม่ก็เซนนาอ่าจอเกาะก่อนปะจอเกาะเซนนาดีสุดอะถ้าไม่ได้จอจอเกาะไม่น่าได้เนาะมันเป็นแซกไอใจแอนเบลอะใจแอนเบลเซราฟีนได้สปิริต มันโดไม่มีฮิวเนี่ยดาบเราไปแล้วไอ้ธนูเราไปแล้วใจแอนเบล อ่าโดนเวียดนามโดน เวียดนามโดนครับ ไปยังไปยัง mark อะไรวะเนี่ย position ก่อนนะครับ position position นึกว่าเพรียเพรีย เพรียไม่แปดเก้าเติมอะไรดีสุดตัวนี้ผมว่าตัวยื้อให้ Shaco สับนานๆก็ไข่ก็ได้แซกก็ได้ครับแซกโคโบโกะออกมาซีซีก็ได้มันไม่ได้ต้องการอะไรแล้วต้องการแค่ Slayer หกเท่านั้นเลยไม่เหลืออะไรก็ได้แล้วไปเข้าไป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  ที เอฟ อะไร ที เอฟ อะไร <laughs> ตีไกลให้ได้ถ้าผมก่อน Shaco บอก นี่เดาพื้นโชว์ตีไกลให้ได้ผมตีตีไกลให้ได้ผมทุยตีไกลให้ได้วู้ ตีไกลให้ได้เท่าผมก่อนถึงถึงอ่ะถึงถึงเอ่อหมวกกันหน้าชา Shaco เท่าไหร่ Shaco เท่าไหร่ Shaco คุณ สามสิบสามบ่ผมว่าสามสิบสามของคุณนี่มันแบบไม่ได้ใกล้ไม่ได้เคียงผมเลยนะตีไก่อะไรนะผมห้าสิบเจ็ดแล้วเด้ ผมครึ่งร้อยแล้วอะสวัสดีมอร์กาน่าอีกหนึ่งคนนะครับ สวัสดีมอร์กาน่าอีกหนึ่งคน ปียะปียะปียะล่วงคูบุโกะอะไรไรละ ปียะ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 ล่วงหมดล่วงหมดล่วงปียะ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  โอ้ยสจุนี้แม่งตันทั้งบอร์ดเลย ปียะเรียบร้อยหกสิบเป็นที่เรียบร้อยตายไปหนึ่งเวียดนามตายไปหนึ่งเวียดนามตายไปหนึ่งวินสติกติดไฟแล้วลิ้นติดกว่าครับ <laughs> ไม่ลิ้นพัน
Light becomes hope.
ยี่ลิ้นพันไม่มีใคร standard เลยเหรอวะไอ้นี่รีโลคอกเมาเอ่อไอเนี้ย standard เหมือนกำลังขึ้นเลเวลอยู่ไอ้นี่รีโล ที เอฟ รีโลรีโล รีโล อา standard มีคนเดียวด้วยซ้ำ <laughs> standard คือคนนี้คนเดียวนอกนั้นรีโลหมดเลยยังเห็น Shaco สองร้อยมันถึงเหรอวะ ถึงแล้วน้องสองร้อยเอาอะไรไปถึงจอเกาะเอ้ยมันไม่มีจอเกาะ <laughs> ไอ้ NaKaMa ไม่มีจอเกาะครับอย่างน้อยก็ ขอตัดฮิวแล้วกัน ตัดฮิวแล้วมันเหลือ Steadfast Heart อะมันโคตรไม่มีประโยชน์เลยวะ ตีทิ้งก็ไม่มี สวัสดีครับอุ้ยผมชอบจังเลยบอร์ดแยกล่างเนี่ย รอบแรกผมแพ้คุณนะคุณคอกเมาสามดาว แต่รอบนี้ Shaco ผมสามดาวอุ้ยแยกล่างมาแล้วขออนุญาตเก็บ stack อุ้ยแซกก็แยกล่างเหรอ เก็บเก็บ stack ให้หมดเก็บเก็บเก็บ โอ้โห ขอบคุณครับหกสิบแปดแล้ว ขอบคุณครับผมชอบเลยอ่ะแยกร่างอ่ะอิ่มอิ่มอร่อยอร่อยจ้วจวดอ่ะครับจวดจวดอ่ะครับอิ่มอิ่ม โคตรอิ่มอ่ะแยกร่างมาเช็ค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 โอเคเดี๋ยวเราไปขวาเหมือนเดิมนะครับคือที่ผมเช็คบ่อยๆว่าผมกลัว Shaco ตัวนั้นนั่นแหละเขาเขาสามสิบแปดอยู่เลยทำไมมันน้อยจังวะ <laughs> มันเขาน้อยหรือเราเยอะผิดปกติวะก็เราแม่งหกสิบแปดแล้วอะเขายังสามสิบแปดอยู่เลยอะสวัสดีมอร์กาน่าอีกหนึ่งคนนะครับมีกี่คนแล้วเนี่ยมอร์กาน่าคนที่สามแล้วปะเนี่ย แต่คนนี้ข้างหน้าสามดาวเยอะว่ะสามตัว แต่เราสนไหมอะเราสนไหมขออนุญาตตีป๊อปปี้โอ้ป๊อปปี้เลือดไหลเป็นน้ำเลยอะ <laughs> เลือดไหลเป็นน้ำอะ <laughs> เจ็ดสิบสามเข้าไปแล้ว มอร์กาน่าที่มี item ที่ โอ พี ที่สุดก็สู้เราไม่ได้อะ item ไอ้ลดต้านเวทอะเนี่ยไบติ้งจูอะไบติ้งจูก็สู้เราไม่ได้อะครับเท่าที่ดูไอ้คน standard อยู่ไหนละคน standard คือเลขอะไรเลขเจ็ดก็คือเล่นบูมบอทเออร์กอต เขาพยายามหาเออร์กอตสองดาวอยู่คนนี้เล่นเวนสามด้วยวะ เป็นสามจะไหว Shaco ผมจริงเหรอวะเอาดี ดิคอฟดิไปเลยมาดิคอฟดิคอฟมาเจอมุนโดสาม ไอ้นี่บุยหกเหรอเอออยู่ไหนวะ อ่ะใช่บุยเซอร์หกก็คือกะกะให้มุนโดติด talisman แล้วก็มุนโดปิดบอร์ดมุนโด ถ้ามุนโดติด talisman แล้วผมปิดทันปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะติด talis แล้วไม่ติด <laughs> คุณฝากความหวังไว้กับรุ่นพี่มุนโดอย่างนั้นเหรอมาแอบอะไรตรงนี้ไอ้น้องฮะมาแอบอะไรมุมซ้ายล่างไม่ติดโว้ย talisman กูไม่ให้ติดโอ้ my god เกมไม่ระเบิดวันนี้ระเบิดวันไหนครับพวกคุณจงตอบเริ่ม เกมไม่ระเบิดวันนี้ระเบิดวันไหนผมหยิบ Titan set นะผมไม่เอา Bloodthirst อะ Slayer หกมันดูดเลือดเยอะแล้วอะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Fishbone ครับ <laughs> ใช่เหรอเราใส่ Fishbone ด้วยเหรอเกินไปเปล่า แต่ Fishbone ข้อดีคือแม่งเซอร์ไพรส์ข้างหลังขี้แตกเลยนะข้างหลังคือขี้หักในอะ ไม่มี Fishbone เอ้ย mitten mitten set ได้ mitten set set สองดาวดิ ไอ้นี่ไอ้นี่มีประโยชน์อะไรถ้า Slayer เยอะๆไม่ปะมีแค่ตัวมันเองนะที่อยากจะเป็น Slayer หมายถึงว่าถ้าเราเราลงกาเลนอะแล้วถ้าเราได้ Slayer กาเลนก็จะคือจะมาช่วยมาเจอ ที เอฟ มันถึงร้อยได้จริงป่าวะคนดูแปดสิบสองแล้วอะเยี่ยผมอยากเห็น Shaco ร้อยหนึ่งวะ ตอนนี้เรา cast ทีละหนึ่งพันสองร้อย เฮ้ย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 บอดี้ไม่แปลกบอดี้ไม่แปลก ผมสู้รุ่นพี่ที่ใส่หมวกไม่ได้อย่างนั้นเหรอผมสู้รุ่นพี่ที่ใส่หมวกไม่ได้อย่างนั้นน่ะเหรอติดออก Shaco ติดออก Shaco มันก็เศษเศษออกอะ อ่าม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 ารุ่นพี่เราสองตรงนี้รุ่นพี่เราสองตรงนี้อีกคนหนึ่งเขาเป็น Prowler เหรอโอ้โห Prowler นี่ถ้าเกิดมันมันฆ่าได้ตัวหนึ่งนี่น่ากลัวมากเลยนะถ้าเรา play around Prowler ผม play around ชาว Shaco คนนั้นนะไม่เจอเว้ย เฮ้ยกินเด็ดคอนตัน ขออนุญาตส่งหนึ่งคนไปหวันนะครับโอ้โหคนนี้มาเก็บ stack ให้เราตึงๆเลย คนนี้มามอบ stack ให้เราตึงๆตรงนี้ตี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  ตีตีตีโฮบุโกะเอ้ยเชื่อโฮบุโกะสองดาวเวลแปดหรอวะนะ แต่เหลือแค่โคบุโกะนะจะ stun อะไรเยอะแยะ คุณเห็นแผงหน้ามาเมื่อกี้อู้หู อู้หู อู้หู ยังลอยไม่หยุดเราได้คลิปพี่ Shaco แล้ว โดดไม่พักใช่แม่งลอยเอาลอยเอาลอยเอาเหลือ ที เอฟ มอร์กาน่าแล้วก็ Shaco คนนั้นตายไปละเรายืนง่ายละ <laughs> มัวแต่ตันแล้วผ่านมาเพื่อนไหน เอ่อขึ้นเวลนะครับ จะลงสี่บุยให้มุนโด จอเกาะ ลูกผมได้จอเกาะวันไหนวะ จอเกาะกี่โมงเรียกผมด้วย ที เอฟ รอบที่แล้วเราแพ้ ที เอฟ ใช่ไหม เดี๋ยวลองไปไปซ้ายดู มา player หกบุยเซอร์ Shaco ที่ไม่ต้องใส่หมวก stack เท่าไหร่แล้วครับเก้าสิบเอ็ดเฮ้ยจะร้อยแล้วว่ะอยากเห็นร้อยนึงอ่ะ อยากเห็นร้อยหนึ่งจับ อยากเห็นร้อยหนึ่งจับเซนิจาไปล้วงแล้วมี double Titan ไม่แรงแต่ถึกมากไม่แรงแต่ถึกมากไม่แรงแต่ถึกมากเซนิจาบอก อาปัชบอกกิ้งฮีฮีฟิกเกอร์เบด คาเคนกันเบดเมื่อกี้มอร์กาน่าแพ้ใช่ไหม น่าจะเหลือบอร์ดรีโลตีกันปะ ต่อไปผมเจอบอร์ดมอร์กาน่า บอกว่าน่าผมยืนไหนก็ได้ปะ ยังไงไม่น่าโดน stun อยู่แล้วเพราะโฟมี reroll artifact ไปสามเกม <laughs> เกมพวกระเบิด artifact มันชอบเล่น reroll นะไม่แปลกผมยังชอบเล่นเลย <laughs> ไปเซตทำหน้าที่ของนายทำหน้าที่ของนาย double Titan ครับเดี๋ยว เอ่อดาบร่วมน่าจะต้องหา ไอ อี อ่ะผมอยากได้ ไอ อี เซตอ่ะตอนนี้มันถึกเนี่ยแต่มันไม่แรง เฮ้ยเราโดน stun เซจูนี่อ่ะเอ้ยโดนอีกแล้ว โอ้โห ยี่ใครก็ได้ฆ่าไอ้เหี้ยนี่ stun กูสองรอบเลยอ่ะไม่ได้เล่นเลย ได้เล่นกี่โมงอันนี้เรา roll อะไรไปอ่ะ บอกมันตันแค่นี้วะ โคบุโก เราเจอเออกอดนะครับ ไหวปะผมคิดว่าผมไหวนะ ผมคิดว่าผมไหวเพราะว่าบอร์ดนี้ไม่มีซีซี โอ้โหยกป้าบ เฮ้ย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  จะไม่ไหวตรงผ้าคลุมแยกล่างเนี่ย โอเคแม่งไม่ไหวตรงผ้าคลุมแยกล่างนั่นแหละ เช่นเยอะเลิกแยกล่างโคบุโกะดิ <laughs> หัวร้องไอ้สัตว์ไอ้เชี่ยแม่งสู้ไม่ได้แยกล่างโคบุโกะอ่ะเหมือนจะได้ที่สามว่ะเพราะว่าผมสู้ผมสู้อีกสองบอร์ดไม่ได้แล้วอ่ะเอ้ยที่สองได้ครับที่สองได้ที่สองได้ที่สองได้ไม่มีแรงๆเซตอีกแล้วอ่ะ จอเกาะก็ไม่มี ที่สองได้เพราะว่าเพราะว่าสองคนนี้จะไปเจอกันแล้วตายคนหนึ่งแล้วผมสู้สองบอร์ดนี้ไม่ได้โอเคเพราะผมสู้มาได้
Light becomes hope.
I know the way.
เซนนาขาดหนึ่งวะ ขาดหนึ่งแล้วดุปอะ เท่าไหร่ถึงร้อยป่ะสรุปเก้าสิบเก้าคาโชอีกตัวหนึ่ง <laughs> อีกตัวหนึ่ง Shaco อีกตัวหนึ่งร้อยเลย ร้อยยังน่าจะร้อยแล้วป่ะ ร้อยละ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  เราหนึ่งร้อยแล้ว เฮ้ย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  เฮ้ยเป็นผมเองที่ชนะคนนี้ว่ะ position diff ไม่รู้เหมือนกันเปลี่ยนมาฝั่งนี้แล้วชนะเฉยแล้วคนหนึ่งอีกคนหนึ่งตายหน่อย ตายดิเฮ้ยเฮียมันไม่ตายอ่ะมันเหลือเซจูนี่แยกล่างอ่ะ <laughs> มันเหลือเซจูนี่แยกล่างอ่ะ เหลือเซจูนวยแยกจะรวย I am จะบวยสู้ยังงวย บอกผมทวยเดี๋ยวผมย้ายไปซ้ายนะอย่าอย่าย้ายตามได้ปะกูไหวแหละอย่าย้ายตามได้ปะอย่าอย่าย้ายตาม อยู่ไหนวะโอเคเซจูนี่อยู่ขวาไม่แต่อยู่ขวาความส้นตีนคือมัน อ๋อมันมีทั้งซ้ายทั้งขวานี่หว่านี่ไง ไอตัวนี้อ่าตัวนี้สตันโดนทีนึง อ๋อมันมาแล้ว <laughs> อ้า สู้ไม่ได้ว่ะ มีทั้งซ้ายและขวา สู้ยังไงน้องมีเซจูนี่นี่ทั้งซ้ายและขวาหลบไปไหนอะ ขอไออีอาเซียขอไออีหน่อยเอาไออีไปล้วงมอร์กาน่าเราดูเทมสุดท้าย เมื่อกี้เซจูนี่ซ้ายเราเราเกือบฆ่าได้นะ ก่อนแคสอะ โอ้โหไม่มีอะไรแรงๆเลยอะที่ใจแอนเนี่ยแรงสุด
Life becomes hope.
นาสามหรือว่าเอาใจแอนมาให้ไอ้นี่ไม่ผมว่าเนี่ยอย่างนี้แหละ ได้แค่นี้คนดูบอร์ดตันแล้วอะ จะเชื่อแม่งแก้ position ยังไงวะ ยืนซ้ายก็ยืนจริงยืนขวาดีกว่านะเพราะว่ามัน ไออีลาวมันมันบางอะดูว่า แก้ไม่ได้อะ position นี้แก้ยากเกินอะ ไอชัยวนาถึก นั่นแหละแล้วผมแล้วแม่งก็แจ็คสามอีก แจ็คตาย ฆ่าเสร็จตรงนี้ตรงนี้ก่อนแคส ไม่ไหวว่ะ นี่ stun เต็มหมด stun เป็นวิกเตอร์เลย จี ครับ จี จี ครับแต่เรามีคลิป Shaco ละชื่อคลิปว่าชื่อคลิปว่า Shaco ที่ตีไกลที่สุดในยุค นี่คือ Shaco ที่ตีไกลที่สุดนะครับไม่ต้องใช้ Augment ด้วย Shaco ที่ตีไกล ที่สุดในยุคแบบไม่ต้องใช้ Augment ก็มันมันเป็นประตูมันเป็น encounter ไอ้นี่นะทุกคนเลยนั่งเล่น reroll หมดเลยนะครับ มันเป็น encounter artifact นะครับเนี่ยคุณลองดูทางล็อบบี้ reroll หมดเลยเว้ย ไอ้นี่ reroll มอร์กาน่าไอ้นี่ reroll มุนโดไอ้นี่ reroll Shaco เหมือนเรา ไอ้นี่ reroll คอกเมาไอ้นี่ reroll ที เอฟ เพราะว่ามันเป็น artifact ผม reroll Shaco คนนี้ก็ reroll มอร์กาน่าเออที่เหลือมันอยู่ที่ artifact แล้วอะว่าใครได้ของ artifact ดีกว่ากันอย่างคนนี้เขาได้ artifact Shaco หลวงมันไม่ดีเท่าเราอะ คือผมขายชิ้นแรกอะผมได้ Rapid Fire แล้วดันผนวบจวบเหมาะ Augment หนึ่งเป็น Portable Force ผมก็เลยหยิบมาอีกอันหนึ่งได้ Sniper Focus เรียบร้อย Shaco เจาะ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 เจ๊จ้าจุแต่คนนี้แม่งสามดาวเยอะเลยเราปิดช้าเจาะเกาะไม่มีสักอัน ไม่ได้เจาะเกาะเลยบอร์ดแบชชั่นแม่งเกาะอย่างหนากูมีสักเจาะไม่มีสักเกาะแต่ผมว่ามีเจาะเกาะก็ไม่น่าช่วยอ่ะมัน diff ตรงไอเซจูนี่เซจูนี่กระจกนั่นแหละแม่งแก้ position ยากเกินเซจูนี่กระจกแก้ไม่ได้อะ position เซจูนี่กระจกอะยังไงแก้ไม่ได้แถมมอร์กาน่าแม่งเป็น โอ พี slot ด้วยไอ้ไบติ้งจูไบติ้งจูยิ่งเรายื้อเรายิ่งเสียเปรียบนะครับเพราะว่ามอร์กาน่าจะลำรัวๆๆๆเพราะว่าทีมเราจะโดนลดต้านเวทจนเหลือศูนย์แล้วก็มันก็จะลำรัวปับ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 ไม่ได้เล่นถ้ายืนนอกบอร์ดนี่ยืนได้แล้วครับ แคทสองก้อนเต็มบอร์ดจะบ้า เหี้ยตัวตัวซ้ายฝั่งหนึ่งขวาไปฝั่งหนึ่ง ไม่ได้เล่นเลยไอ้หนุกดี Shaco พูดแต่ Shaco แม่งผมเห็นภาพนี้แล้วผมผมผมค่อนข้างเห็นด้วยกับ dev นะครับที่แบบเอา Rapid Fire ออกไปนะครับ คุณดูพวก Dream in Slot แต่ละแต่ละอย่างเนี่ยคือพวกตัวละคร reroll พอมันมี artifact เข้ามาแม่งกลายเป็นแม่งกลายเป็นตัวละครบ้าทุกตัวเลย มอร์กาน่าที่มี Biting Jew Shaco ที่มีตีไกลสองอัน ที เอฟ ที่มี Statikk Shiv ที่โดนเพิ่งย้ายไป อะไรกันมุนโดที่มี Talisman of Ascension อะไรเงี้ยทุกคนแม่งกลายเป็นบ้ากันไปหมดอะ <laughs> ตัวละครแม่งกลายเป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะแบบปีศาจอะผมเห็นด้วยแล้วที่เขาเอา artifact ให้มันเป็นภาพฝันเวอร์อารมณ์เหมือนคุณเล่นสักห้าสิบเกมติดหนึ่งอะไรเงี้ยเออไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบเล่นห้าเกมติดห้าเกมสมัยเก่าที่แบบสามารถใส่ rapid fire ได้โกงๆอะไรเงี้ยสนุกดี Shaco ตีไก่เอหน้าไม้บ่ายสองเร็วๆได้คลิปแล้วเนี่ย กูมาแล้ว
วิ่งเร็วเหรอ
ทุบ ทุบ ทุบ
ต้องเล่นตรงนั้นน่ะ
ทุบ ดัน wave เข้าดัน wave เข้าดัน
เฮ้ยโอ้โห
wave เข้าพี่เองพี่เอง
โอ้ย
ดันเลยดันเข้าดันเข้าดันเข้าพี่เองทุบ
เร็ว
ทุบ มันไม่ตายทุบ ทุบ ทุบ
พี่ไปจัดการเลยพี่
เอ
เรา
ตีป้อมตี
๊
ว่า
ป้อมตีป้อมตีป้อม
มีแค่เธอที่ทำให้หัวใจไหวหวั่น มีแค่